ถามว่าพี่ครับ สีเหมือนกันหรือเปล่าสีน้ำเงินนะครับ เดี๋ยววันนี้จัดการให้เลยที่ผมดูนะครับ ความคุ้มค่าในการใช้งานนะ ผมว่าเพื่อนๆน่าจะเลือกเวฟร้อยสิบไอนะครับเพราะว่า สวัสดีครับทุกคนทุกท่านครับเดี๋ยววันนี้พาทุกท่านมาดูเวฟร้อยสิบไอนะครับสอง พันยี่สิบเอ็ดนะครับ กับ Super Cub สองพันยี่สิบสองนะครับมาจอดเทียบสีน้ำเงินให้เพื่อนๆดูนิดนึงนะครับมีเพื่อนๆคอมเมนต์หรือว่าน้องๆถามว่าพี่ครับ สีเหมือนกันหรือเปล่าสีน้ำเงินนะครับเดี๋ยววันนี้จัดการให้เลยนะครับ ก็คือเวฟร้อยสิบนะครับจะเป็นตัวท็อปเลยนะ ส่วน Super Cub นะครับจะไม่มีตัวท็อปตัวรองท็อปนะจะเป็นตัวเดียวเลยครับ มีทั้งหมดสี่สีนะครับสี Super Cub สีใหม่นะมีสีขาวสีแดงสีดำแล้วก็สีน้ำเงิน ที่ผมถ่ายนะครับ ส่วนเวฟร้อยสิบ สองพันยี่สิบเอ็ดหรือสองพันยี่สิบสองนะครับยังขายอยู่จนถึงปัจจุบันนะครับ มีทั้งหมดสามสีนะครับมีน้ำเงิน มีแดงแล้วก็มีดำนะครับเดี๋ยววันนี้มาเทียบราคาตารางการผ่อนให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ นี่ให้เพื่อนๆดูเลยครับว่า ความแตกต่างความสูงนะครับ เป็นแบบไหนนะครับ ถามว่าเทียบกันได้ไหมผมว่าก็ใกล้เคียงนะครับตัวนี้ราคา เท่ากันเลยนะครับทั้งสองตัวเท่ากันเลยนะครับ นะครับสวยไหมนะครับเป็นสีน้ำเงินทั้งคู่เลยนะครับแต่ว่าน้ำเงินตรงตัว Super Cub นะครับ จะสีเดียวกับน้ำเงินตัวนี้เป็นสีคล้ายๆสีฟ้านะครับเห็นไหม นะครับจุดกลางของเวฟร้อยสิบไออ่ะมันจะไม่เป็นสีน้ำเงินเข้มเหมือน เวฟร้อยสิบไอนะครับ นี่นะครับ ระบบไฟหน้าเป็น แอล อี ดี ทั้งสองตัวเลยครับแต่เป็นทรงกลมกับ ทรงแหลมๆแบบนี้นะครับส่วนไฟเลี้ยวนะครับเป็นหลอดมีไส้นะครับ สามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ จุดยึดตะกร้าหน้ามีทั้งสองคันเลยนะครับ มีทั้งสองคันเลยนะครับ Super Cub จะมีเหล็ก เหล็กวางตะกร้าหน้ามาให้นะครับทุกคันเลยทุกสีนะครับ ส่วนเวฟร้อยสิบจะเป็นน็อตยึดสี่ตัวแบบนี้ให้เราถอดใส่ตะกร้าหน้าได้เลยนะครับ บังโคลนหน้าทั้งสองสีจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ เวฟร้อยสิบไอเป็นล้อแม็กนะครับส่วน Super Cub เป็นล้อซี่ลวดนะครับเป็นดรัมเบรกหน้านะครับ เวฟร้อยสิบไอเป็นดิสเบรกหน้านะครับระบบเบรกด้านหน้าของเวฟร้อยสิบจะเป็นดิสเบรกหน้าดรัมเบรกหลังนะส่วน Super Cub ดรัมเบรกหน้าดรัมเบรกหลังนะครับ แต่ระบบเบรกผมบอกว่า Super Cub ไม่ต้องห่วงเรื่องการเบรกนะครับทาง Honda ทำมาได้ดีมาก ระบบเบรกนะครับเพื่อนๆมั่นใจแน่นอนนะ บังลมจะไม่เหมือนกันนะครับตัวเวฟร้อยสิบไอจะมีบังลมตัวใหญ่มาอย่างนี้เลย ส่วน Super Cub จะเป็นแยกชิ้นนะครับมีบังแต่หนึ่งชิ้นบังลมสองข้างนะครับเป็นสีขาวนะครับ มาด้านหลังนะครับ ก็รถคนละสไตล์เนาะ อันนึงแบบแนวครอบครัวอันนึงแบบโบราณโบราณนิดนึงนะครับ เบาะก็เป็นตอนเดียวเหมือนกันนะครับส่วน Super Cub จะมีสองสีตัด สีเทาด้วยนะครับด้านล่าง จับหลัง ตัว Super Cub นะครับเป็นแบบชุบโครเมียมเป็นเหล็กนะครับส่วน เวฟร้อยสิบ เป็นพลาสติกแข็งนะครับ ไฟท้ายก็เป็นหลอดมีไส้ทั้งสองรุ่นเลยไฟเลี้ยวด้วยนะครับ โช้คหลังเป็นโช้คคู่นะครับ เวฟร้อยสิบไอจะเป็นสปริงเห็นแบบนี้เลยนะครับเป็นสีดำส่วน Super Cub จะเป็นแบบ มีฝาครอบด้วยนะครับ ส่วน Super Cub ตัวเก่านะมันมีตัวปรับความแข็งได้ด้วยนะครับแต่ตัวนี้มันไม่มีตัวปรับนะครับมันจะเป็นระดับเดียวเลย ล้อหลังก็เป็นซี่ลวดนะครับ Super Cub เวฟร้อยสิบไอเป็นล้อแม็ก สวิงอาร์มนะครับตัวท็อปตัวนี้เป็นสีดำนะครับส่วน Super Cub เป็นสีเทา ขอบโซ่ขอบอะไรพวกนี้สีเดียวกับสวิงอาร์มเลยครับ ดูอัตราการประหยัดน้ำมัน Super Cub นิดนึงนะตัวนี้ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ Super Cub นะครับ ส่วนเวฟร้อยสิบไอ แปลกนะครับบล็อกเครื่องยนต์เดียวกัน แต่อัตราประหยัดน้ำมันไม่เหมือนกันตัวนี้ เจ็ดสิบหกจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตร แต่เขาบอกว่าบล็อกเครื่องยนต์เดียวกันนะเพื่อนๆ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับ แล้วแต่นะครับ อ่ะใต้กล่อง U-box นิดนึงนะครับ ตัวเวฟร้อยสิบไอนะครับมีกล่อง U-box ด้วยนะครับ ส่วน Super Cub นะครับจะไม่มีนะ วิธีเปิด Super Cub ก็ หมุนสุดนะครับบอกว่าจะดึง แบบนี้นะครับ ใต้เบาะอยู่ใต้เบาะ Super Cub ไม่มีที่วางของเลยนะครับเพื่อนๆ ดูหน้าปัดเรือนไมล์นะครับเป็นแบบดิจิตอลทั้งหมดนะครับทั้งสองตัวเลย แต่ตัวเวฟร้อยสิบไอนะครับ จะไม่มีนาฬิกานะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะเวลารถ ที่เป็นมาดิจิตอลนะครับถ้าไม่มีนาฬิกา จะไม่มีปุ่มกดแบบนี้นะครับ เนี่ยจะไม่มีปุ่มกดแบบนี้แต่ถ้ารุ่นไหนที่มีนาฬิกานะครับหรือว่า ปรับตั้งนาฬิกาได้นะครับมันจะมีปุ่มแบบนี้มาให้ทุกทุกคันเลยนะครับสำหรับเรือนไมล์ที่เป็น ดิจิตอลนะครับจะมีปุ่มกดมาให้นะครับ เวฟร้อยสิบไอตัวนี้ไม่มีปุ่มกดคือไม่มีนาฬิกานะครับไม่มีทิปด้วยนะครับ กุญแจก็เป็นล็อกสองชั้นทั้งสองรุ่นเลยนะครับ มีลูกกุญแจมาให้สองดอกนะครับ บล็อกเครื่องยนต์นะครับเป็นใช้บล็อกเครื่องยนต์เดียวกันนะครับระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับระบบเกียร์ก็สี่เกียร์วนนะครับ เวลาเราเข้าเกียร์สี่ ครบแล้วนะครับเราอยากตบไปเกียร์ว่างเราสามารถ กดได้เลยนะครับ แต่ต้องรถต้องจอดสนิทก่อนนะถึงจะกดได้นะครับ ถ้ารถยังวิ่งแบบยังใช้งานอยู่ตัวนี้เราไม่สามารถกดต่อไปได้นะครับ เป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่นะครับ แต่แปลกนะอัตราการประหยัดน้ำมันไม่เหมือนกันนะ Super Cub เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่นะครับเวฟร้อยสิบ เจ็ดสิบ หกจุดเก้านะครับเพื่อนๆ ต่อคอมเมนต์น้องๆแล้วกันนะครับมีน้องๆคอมเมนต์ถามนะครับว่าสีเดียวกันไหมคลิปนี้ก็จัดให้น้องๆนะครับ มาดูตารางการผ่อนนิดนึงนะครับณวันที่ วันนี้วันที่สิบเอ็ดนะครับ เดือนสองหกห้านะครับ ดูราคานะครับ เท่ากันเป๊ะเท่ากันเป๊ะนะครับ นี่จัดให้จัดเห็นเห็นชัดๆเลย สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับ จาก ที่ผมดูนะครับความคุ้มค่าในการใช้งานนะ ผมว่าเพื่อนๆน่าจะเลือกเวฟร้อยสิบไอนะครับเพราะว่าราคามันเท่ากัน เพราะว่าหนึ่งมีกล่องอยู่บล็อกนะครับ ใส่ของใส่อะไรได้นะครับ Super Cub ไม่มีที่เก็บใต้เบาะนะครับไม่มีเก็บของใต้เบาะนะครับมีแต่ตะกร้าหน้า ก็ลองเลือกดูนะครับชอบรุ่นไหนก็มาจัดได้เลยนะครับ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ใช้เงินดาวน์ล้าน Super Cub ใช้เงินดาวน์อยู่ประมาณ หมื่นหนึ่ง ก็ดาวน์ล้านพอๆกันนะครับส่งก็พอๆกันเกินกันประมาณร้อยหนึ่งนะครับ สิบสองงวด สี่พันหนึ่ง นะครับยี่สิบสี่งวด สองพันสี่ร้อยยี่สิบ นะครับสามสิบหกงวด หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ไฟแนนซ์ใช้เงินเก้าบาทส่ง สองพันห้าร้อยเก้าสิบสอง บาท ก็ไฟแนนซ์ก็คล้ายกันนะครับ นี่สนใจก็มาดูได้นะครับซูเปอร์พัทมีสี่สีนะครับมีแดงมีขาวมีน้ำเงินมีดำ เวฟร้อยสิบไอมีแดงมีน้ำเงินมีดำนะครับ นี่เฟซไลน์นะครับเฟซ ทรงเกษตรยนต์นะครับไลน์ไม่ต้องมีแอดนะครับพิมพ์ภาษาอังกฤษได้เลยนะครับเบอร์โทรศูนย์แปดหนึ่ง เก้าเจ็ดเจ็ด เก้าห้าเก้าสองนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ตอบคอมเมนต์น้องๆแล้วนะครับ ใครชอบรุ่นไหนก็มาจัดได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับหรือว่าอยากดูรุ่นไหนก็คอมเมนต์มานะ เดี๋ยวจัดการให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณครับ